ไม่เคยคิดเลยว่าฝุ่น PM 2.5 มันจะกระทบชีวิตเราได้ขนาดนี้ จนช่วงนี้ตื่นขึ้นมา ไอทั้งเช้าปวดหัวทั้งวันแล้วก็เหนื่อยมากเลยอะแล้วพอเข้าไปดูข้อมูลจากไทย PBS Infocus ในแคมเปญรัฐเราใครต้องแก้ฝุ่น อร่อยปากลำบากปอด ที่ไทย PBS เขาทำไว้ โห เราเพิ่งรู้เลยว่าฝุ่นจำนวนมากมาจากกระบวนการผลิตอาหาร อย่างชานมไข่มุกเนี่ย ชาวเน็ตเขาโหวตให้ติดอันดับ 2 เลยนะ นอกจากนี้เขายังมีให้ทำแบบทดสอบสนุกๆด้วยนะ ว่าชานมแบบไหนที่ใช่เราพลอยได้ออกมาเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว สายป่วยแต่สู้ แล้วของเพื่อนออกมาเป็นเคลียร์มัทฉะ สายลงทุนเพื่อสุขภาพ เมื่อจริง ๆ แล้วปัญหาของฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่ปัญหาของใครแค่คนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากเราทุกคน และจะสามารถแก้ไขได้โดยเริ่มต้นที่ตัวเรา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องกระตุ้นภาครัฐให้แก้ไขปัญหาฝุ่นอย่างจริงจังด้วย หากเชื่อว่าเราทุกคนมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาฝุ่นได้ พออยากแนะนำให้เข้าไปขับเคลื่อนกันได้ที่ไทย PBS รัฐเราใครต้องแก้ฝุ่น มันจะต้องมีทางที่เปลี่ยนได้แหละ เขากำลังจะจัดงานใหญ่ด้วยนะ ชื่อว่าไทย PBS Face ภาวะโลกร้อง อยากชวนทุกคนไปกันให้ได้นะ